สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook dot com slash bigglive บอกในเว็บไซต์ ไอ ที คูแกงนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Notebook ตัวแพงสุดของ ASUS ROG นะครับ มันคือ ROG Strix Scar สิบเจ็ด SE โอ้โห ชื่อจะยาวไปไหนนะฮะ แน่นอนครับว่าราคาของมันก็รุ่นท็อปนะครับ อย่างที่รู้รู้กันว่ามันเป็นอย่างไร แล้วมันมีดีแค่ไหน พร้อมแล้วมารับชมกันได้เลยครับ เอาละครับ เราก็มาเริ่มต้นกับรูปร่างหน้าตาของ ROG Strix Scar สิบเจ็ด SE นะครับ ก็แน่นอนกับ Notebook ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว หน้าตามันก็จะมีstrip แล้วก็การออกแบบที่เรียกว่าดุดันตามสไตล์ของ ROG ตรงนี้นะครับ ก็จะมีไฟเรืองแสงด้วยนะครับ ก็อย่างที่ผมได้ insert ให้คุณดูว่ามันมีไฟเรืองแสงทำให้มันสามารถที่จะแสดงถึงความเป็น Gaming Notebook ที่เรียกว่าทรงพลังมาก ส่วนด้านข้างนะครับก็จะมาพร้อมกับนี่ครับเป็นช่องระบายอากาศของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับจะเป็น ยู เอส บี แบบ Type A ทั้งหมด สอง ช่อง แล้วก็จะมีนี่ครับเป็นช่องเสียบหูฟังนะครับ แล้วก็เป็น Combo Port ตรงถัดมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ก็คือจะเป็นไฟรอบระหว่างตรงด้านนี้ไปจนสุดถึงฝั่งนู้นครับ ส่วนฝั่งขวานะครับก็จะมีนี่ครับเป็นช่องระบายอากาศนะครับ แล้วก็ Keystone นะครับของ ASUS ก็คือเป็นการเก็บโปรไฟล์แล้วก็ความปลอดภัยของตัวเครื่องครับ ส่วนทางด้านที่หันตรงข้ามกับคุณนะครับ ก็จะมีช่องระบายอากาศนะครับ ก็เท่ากับมันมีช่องหมดสี่ช่องในการระบายอากาศนั่นเอง แล้วก็จะมีช่องที่เสียบนะครับ ก็จะได้แก่นี่ครับเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ เป็น Thunderbolt แล้วก็รองรับกับการเสียบ DisplayPort เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ตัวของ แลน ส่วนอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็คือช่องเสียบปลั๊กไฟนั่นเอง ส่วนทางด้านหน้านะครับ ก็จะมีจุดนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวบานพับนะครับ สามารถที่จะยกได้ และแน่นอนครับว่าก็จะมีไฟ แอล อี ดี นั้นอยู่ข้างล่างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเครื่องกันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไร เมื่อเปิดฝาเครื่องนะครับ คุณก็จะพบกับนี่ครับ หน้าจอขนาดที่ใหญ่มากขึ้นนะครับ โดยหน้าจอขนาด สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองครับ ความละเอียดแบบ Quad เอช ดี นะครับ อยู่ที่ สอง ร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็แน่นอนครับมันเป็น Wi-Fi หก อี RAM ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ แล้วก็ตัวของ ยู เอส บี Type C เมื่อกี้นี้ที่บอกไปนะครับ มันสามารถที่จะชาร์จไฟด้วยกำลังสูงสุดแบบ หนึ่งร้อย วัตต์ได้ด้วย แล้วก็รองรับ Dolby Vision ด้วยครับ อ่ะ ทีนี้เราจะมาเปิดเครื่องกันนะครับ ก็วิธีการกดปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือมันจะมีไฟ แอล อี ดี นะครับ ที่เรืองแสง แล้วก็เป็นแบบนี้นั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวจะมีโลโก้ อาร์ โอ จี นะครับ ถ้าสมมติว่าคุณเปิดลำโพงก็จะมีเสียงดังชึ่มด้วยนะครับ แน่นอนครับว่าอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ ว่าหน้าจอนั้นค่อนข้างจะคมชัดอยู่แล้วนะครับ เป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการแสดงผลนั้นถือว่าค่อนข้างโอเคมากเลย แล้วก็ความเกลี่ยสีแล้วก็ละเอียดนั้นถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับ ส่วนแผ่น Keyboard ด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบ เหมือนกับ mechanic นะครับ ก็คือจะเป็นแป้นพิมพ์ที่มี number pad อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงขวามือ และโดยภาพรวมนะครับในการกดก็ถือว่า ใช้ได้อยู่เหมือนกัน ความรู้สึกในการใช้ทดลองพิมพ์ของเครื่องนี้นะครับ ก็แน่นอนครับว่าพอมันเป็น Gaming Notebook เนี่ย มันก็จะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าตัวของ Notebook ทั่วไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยในการกดนะครับ มันก็ให้ feeling ที่มีการต้านมือที่ดี แต่ว่าก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปนะ นอกจากนี้นะครับยังมี touchpad ให้ขนาดใหญ่พอสมควร ก็เรียกได้ว่าเป็น Keyboard ตัวหนึ่งที่สามารถพิมพ์งานได้แบบครบเครื่องครับ ส่วนไฟนะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะไล่ไฟตั้งแต่ฝั่งซ้ายนะครับ ไฟจนถึงฝั่งขวาแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะทำงานสัมพันธ์กับทางของ Keyboard นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้งานมันนานมากปุ๊บเนี่ย มันก็จะตัดไฟนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมี Keystone นะครับ ก็คือระบบความปลอดภัยต่างๆ เราสามารถที่เอาข้อมูลส่วนตัวหรือว่าโปรไฟล์ในการเล่นเกมนะครับ ออกจากตรงนี้แล้วก็ไปใส่เครื่องอื่นได้นะครับ หรือว่าเราก็ใส่ไว้อย่างนี้ก็ได้ พอเสียบนี้ปุ๊บเวลาเสียบนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับอ่ะสมมติผมถอดนะครับ แล้วก็เสียบกลับเข้าไปนะครับ นะครับ ก็จะเป็นตัวของไฟนะครับ ที่เล่นอยู่ตลอดเวลานั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการแสดงผลของภาพแล้วก็ระบบเสียงกันดีกว่าครับ ว่ามันจะทำได้ดีขนาดไหนครับ
You have arrived at your destination.
ส่วนระบบปฏิบัติการนะครับก็มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด เช่นเคยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับมันก็จะมี สอง โปรแกรมนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันก็คือ หนึ่ง นะครับ MyASUS ก็จะบอกในเรื่องของการดูแลอุปกรณ์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะรับส่งไฟล์ได้แนบเนียนมากขึ้นผ่าน MyASUS นะฮะ แล้วก็ยังมีนี่ครับระบบเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสภาพแบตเตอรี่นะครับ ว่าจะให้ชาร์จแบบไหนนะครับ แล้วก็ยังสามารถจัดการเรื่องของ Task First ในการเกี่ยวกับว่าเราจะให้แอปอะไรขึ้นมาก่อนได้นะครับ นี่แค่เบื้องต้นของมันเท่านั้น แล้วก็ยังมีโปรโมชั่น มีเช็ค support ตัวเครื่องนะครับ และ ASUS One นะครับ แต่ว่าแอปที่โดดเด่นมันอยู่นี่ครับ มันคือ Armoury Crate นั่นเอง Armoury Crate นะครับ ก็สามารถบอกเรื่องของ ซี พี ยู บอกเรื่องของ จี พี ยู แล้วก็สามารถที่จะกำหนดในเรื่องของ จี พี ยู Mode ต่างๆ ได้กำหนดไฟแล้วก็อื่นๆมากมายนะครับ เนี่ยครับเราก็สามารถที่จะดูได้ตั้งแต่เนี่ยครับตัว Strix ก็คือจะเป็นเรื่อง Memory ระบบ จี พี ยู นะครับ ซึ่งสามารถตั้งได้ สี่ โหมดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณ แล้วก็รวมไปถึงนี่ครับก็จะเป็น Hotkey Hotkey นั้นก็จะอยู่ด้านบนสุดของ Keyboard นั่นเองครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของแสงไฟ Lighting ต่างๆ ที่สามารถเปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบด้วยกัน โดยไฟนะครับจะมีทั้งหมดหลายจุดด้วยกันนะครับ ก็คือรอบตัวเครื่องด้านล่างนะครับ เป็นครึ่งตัว U ด้านที่สอง Keyboard นะครับ แบ่งเป็นสี่โซน ด้านที่สามนะครับก็คือตัวของใต้ Keyboard นะครับ ใต้จอเนี่ยใต้จอมันจะมีอีกอันหนึ่งแล้วก็มีโลโก้นะฮะ ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้ผ่านตัวนี้ครับ ก็คือ Aura Creator แล้วก็จะมีระบบเรื่องของการตัดเสียงรบกวนด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงว่าการทำงานของเครื่องนั้นเป็นอย่างไร นอกจากนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะตาม Aura Sync ได้ แล้วก็เรื่องของ Aura Effect ที่เมื่อกี้นี้ได้สาธิตไปก่อนหน้านี้แล้ว นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเกม Virtual นะครับ ก็คือรูปแบบของโปรไฟล์เกมที่สามารถเลือกได้ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดเกม Playlist อะไรเงี้ย แล้วก็รวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของโปรไฟล์นะครับ ว่าโปรไฟล์เราจะปรับอะไรบ้างตั้งแต่ Windows Key ระบบเสียง ตัว Touchpad แล้วก็เรื่องของความไวหน้าจอแสงสีเสียงอะไรเงี้ย สามารถที่จะกำหนดได้หมดนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของฟีเจอร์ ก็จะเป็นพวกเกมดีลแล้วก็คอนเทนต์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีข่าวสารด้วย และที่สำคัญที่สุดนะครับ ในเครื่องนี้ก็ยังสามารถที่จะเช็คเรื่องของเฟิร์มแวร์อัปเดตได้ด้วยนะครับ โดยที่เราจะต้องเข้าไปรูปฟันเฟือง แต่ว่า ถ้าเราเข้าไปที่ในส่วนของการโหลดอยู่นั้นอาจจะไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนธีมได้ สมมุติว่าคุณไม่พอใจธีม อาร์ โอ จี คุณสามารถเปลี่ยนธีมทับได้นะครับ แล้วก็จะมีอัปเดตตัวของ Content Center ด้วยนะครับ ก็คือเป็นการอัปเดตของเฟิร์มแวร์ตัวเครื่องที่เป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ สำหรับเครื่อง ROG Strix Scar 17 SE นะครับ ก็จะมาพร้อมกับนี่ครับ Intel Core ไอ เก้า นะครับ รหัสก็คือ หนึ่งสองเก้าห้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ มาพร้อมกับการ์ดจอก็คือ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ แรมขนาด สามสิบสอง กิก สามารถเพิ่มอัปเกรดได้นะครับ แล้วก็เป็นแบบ ดี ดี อาร์ ห้า แล้วก็มี เอส เอส ดี ขนาด หนึ่ง เทราไบต์ นะครับ ทั้งคู่เปลี่ยนได้ แล้วก็มาพร้อมกับ Wi-Fi หก อี Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสอง นะครับ ขนาดหน้าจอ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วนะครับ เห็นแบบนี้หนัก สาม กิโลนะครับ แล้วก็ความละเอียดของมันก็คือ คิว เอช ดี นอกจากนี้นะครับ แบตเตอรี่ขนาด เก้าสิบ วัตต์ hour นะครับ รองรับกำลังชาร์จไฟทั้งหมด สามร้อยสามสิบ วัตต์แบบ ดี ซี แล้วก็เป็นแบบ Power Delivery พี ดี ผ่าน ยู เอส บี Type C แบบ หนึ่งร้อย วัตต์ได้ด้วย เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันเล่นเกมได้ดีขนาดไหน สำหรับคะแนนนะครับในการทดสอบของเราก็เริ่มต้นจาก ทรี ดี Mark กันก่อนนะครับ ทรี ดี Mark ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มนะครับ เพราะว่าการ์ดจอตัวนี้เป็น RTX สามศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนน แล้วก็มาดูกับ เอส เอส ดี กันต่อนะครับ เอส เอส ดี ก็จะอยู่ ราวๆนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะสูงอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะ และ พี ซี Mark สิบ นะครับ ก็ เจ็ดพันหกร้อยสามสิบแปด คะแนน ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับ ในเกรดแบบนี้ของคอมพิวเตอร์ ที่เป็น Gaming Notebook ครับ สำหรับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ตอนนี้ผมได้ทดลองในการใช้เกม Forza Horizon ไฟว์ ในการทำ benchmark นะครับ โดยรอบนี้เราจะมีการเสียบปลั๊กเกิดขึ้นนะครับ สังเกตว่าภาพนั้นนะค่อนข้างที่จะกระตุกพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเอาละครับ ตอนนี้ผล benchmark ออกมาแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้สูงมากมายนักนะครับ เมื่อเทียบกับการเสียบปลั๊กนะครับ ก็แน่นอนครับว่ามันสามารถที่จะตัว แสดงผลเป็นแบบ Extreme ได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าสังเกตดีๆแล้วนะครับ ในเรื่องของตัว frame rate ภาพรวมนะครับ จะเหลือแค่ ยี่สิบสาม เท่านั้นเองนะครับ เพื่อเสถียร ให้ ตัวเครื่องนั้นรองรับเกี่ยวกับไฟแบตเตอรี่ที่มีแบตเตอรี่เท่านี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่ แต่คิดว่าสูงกว่านี้อย่างแน่นอนครับ เอาละครับ นี่เป็นการทดลองแบบเสียบปลั๊กนะครับ ก็จะได้ที่ ห้าสิบแปด frame rate ต่อวินาทีนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าการปรับต่างๆนั้นก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันกับเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าสังเกตว่ากราฟ performance นั้นน่ะจะไม่มีการ drop เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าสูงจนรับได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องเล่นเกมจริงนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับแบตเตอรี่นะครับในตัว ROG Strix Scar 17 SE นะครับ ก็ให้ระดับอยู่ที่ แปดสิบ กว่านะครับ ประมาณ แปดสิบเจ็ด วัตต์ hour นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่ แต่เนื่องจากว่าสเปคนั้นก็เน้นเล่นเกมนะครับ ก็ทำให้ในเรื่องของการ standby นั้นอาจจะอยู่ได้สั้นนะครับ ก็ ลองเล่นเกมโดยไม่เสียบ ชาร์จแล้วนะครับ ก็ทำได้อยู่ประมาณ สอง ชั่วโมงถึง สาม ชั่วโมง แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นการทำงานทั่วไป มันอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง ถือว่าเป็นมาตรฐานครับ ส่วนอะแดปเตอร์ที่ติดกล่องมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ กำลังของมันอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ก็เรียกว่าอ่ะให้ดูเทียบกับฝ่ามือผมนะครับ คือมันใหญ่มากพอสมควร ดังนั้นเนี่ยมันก็จะชาร์จไฟได้เร็วนะครับ และถ้าสมมุติว่าคุณ ไม่สามารถพกเจ้าตัวนี้ได้ คุณก็สามารถพกอะแดปเตอร์ที่เป็นแบบ หนึ่งร้อย วัตต์ที่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ก็สามารถที่จะเสียบเข้าได้เลย โดยคุณจะต้องเสียบเข้าช่องตรงนี้นะฮะ ช่องใดช่องหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น แบบไหน แต่ว่าเสียบได้แค่ช่องเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเสียบสองช่องมันก็จะไม่มีผล มันก็จะเข้าไฟแค่ช่องเดียวเท่านั้นครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะให้เจ็บคอ มันเป็นอีกนวัตกรรมตัวหนึ่งของ Gaming Notebook ที่เรียกว่าจัดเต็มในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นหน้าจอที่ดี เรื่องของ ซี พี ยู ที่หมดห่วง แล้วก็รวมถึงการ์ดจอด้วยที่ว่าแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับ ในการที่เราได้ทดลองให้คุณได้รับชมกันไปแล้ว ราคาของมันนะครับ ต้องพูดไว้เลยนะครับว่ามันก็ไม่ธรรมดาอย่างที่คิด หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่คือราคาของตัวเครื่องรุ่นนี้ แน่นอนครับว่ามันแพงแต่ว่าสเปคของมันคือสุด ถ้าคุณมีงบประมาณที่ไหวกับ Notebook สิบเจ็ด นิ้วที่เรียกได้ว่า โอ้โห อีกนิดนึงนี่มันก็คือคอมพิวเตอร์แบบระดับ เรียกว่าเดสก์ท็อปแล้วนะฮะ ก็สามารถจัดไปได้ที่ตัวแทนจำหน่าย ASUS ได้ทั่วประเทศนะครับ มันมีข้อเสียเพียงไม่กี่ข้อนะครับ แพงกันหนัก สอง ข้อเท่านั้นเองในความคิดผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็น gadget และเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช bigglive บอกเช่นเคยครับ